พี่บุโกะครับ
จ๋า
จริงๆแล้ววันนี้นะฮะ พิธีกรเราไม่ยืนไอ้ไม่นั่งฮะ
ไม่นั่งเรายืน
เพราะว่าพอเรายืนเนี่ยความสูงเราก็จะใกล้เคียงกัน
ใช่แล้ว
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเราเริ่มคำถามจากหกหนุ่ม 2PM กันก่อนเนี่ยดีไหม
ครับผม
เอาไหมครับ
สำหรับช่วงนี้นะครับเราขอแฟนๆนะครับฟัง 2PM เราพูดนิดนึง
ใช่แล้ว
นะครับเพราะตอนนี้เสียงดังมากนะฮะ
ถามหน่อยดีกว่ายูค่ะว่าหนุ่มๆเนี่ยนะคะไม่ได้มาเมืองไทยมา1 ปี 6 เดือนแล้วกลับมาเมืองไทยครั้งนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
자, 1년 6개월 만에 태국에 오셨는데요. 지금 소감이 어떠세요?
아, 정말 진짜 미친 거 아니야라는 노래 저희가 Go Crazy로 한국에서 이제 활동을 하고 월드 투어로 한국에서 시작을 하고 태국이 지금 또다시 해외 첫 스타트인데 뭔가 이번 월드 투어의 느낌이 정말 이 열기로 저희가 충분히 자신감을 얻을 수 있을 것 같아요. 진짜 너무 감사하고 뭔가 여러분들 반응이 정말 미친 거 아니야라고 물어보고 싶어요.
และต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้เรามาพร้อมกับอัลบั้ม Go Crazy นะครับซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ประมาณว่าบ้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็มีเราทำงานที่กรุงเกาหลีนะครับ แล้วก็เริ่ม world tour ที่เมืองไทยเป็นที่แรกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ความร้อนแรงแบบนี้ทำให้เราได้ความมั่นใจนะครับ แล้วก็คิดว่า อยากจะถามคนดูกลับเหมือนกันครับว่าพวกเธอบ้าไปหรือเปล่า
ค่ะ บ้าไหม
นะฮะ Go Crazy สมชื่อเลยทีเดียวฮะ
เอาละค่ะกลับมาเมืองไทยครั้งนี้เราอยากจะรู้ว่าลืมภาษาไทยกันไปหรือยัง
태국에 오랜만에 오셨는데 태국어 다 잊어버리셨겠어요?
아닙니다.
하나씩 준비했어요.
푸름니, 푸름니.
ไม่ลืมฮะไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมนะฮะ
แล้วมีเรียนรู้คำพูดใหม่ๆคำภาษาไทยบ้างไหม
자, 그러면 새로 배우신 태국어 한번 보여주시죠.
나부터 할게.
자, 그러면 내가 먼저 할게. 자,
เริ่มจากแทคยอนนะครับ
เริ่มจากทักยอนเลย
자, 자, 갑니다. ไม่ได้มาเมืองไทยนานรู้สึกสนุกมากๆครับแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนมากแต่ทุกคนก็ละกังรมมาหาพวกเราขอบคุณมากครับ
Yeah.
예. 길어요. 길어요.
ยาว แทคยอนบอกยาวจริงๆยาวจริงๆ
ยาวมากจริงๆอ่ะ
네.
ต่อไปเลยดีกว่ามะ
คุณต้องพูดด้วยไหมครับ
คุณพูดสิ
พูด
คุณเอางี้เรากลับกันไหมคุณพูดภาษาเกาหลีดีกว่า
เอาไหม
แล้วให้เราแปลเหรอ
เอาไหมภาษาเกาหลีดีกว่าไหม
ไม่เอา
อย่าเอาภาษาไทย
เอาภาษาไทย
คุณเอาคุณสองภาษาเลยแล้วกันคุณจัดให้
เอาเอาทานข้าวหรือยังครับ นี่คือยังใช่ไหม
ใช่
ร้อนน่าดูก็ สบายดีนะครับคิดถึงทุกคนมากเลย นะ ปีครึ่งโอ้นานเหลือเกิน รอจนแก่แล้ว เอาพรุ่งนี้เอาให้สะใจนะฮะ
อ่า
ขอบอกทุกคนก่อนว่าต้องทานข้าวกันมาไม่งั้นเป็นลมแน่นอนเหนื่อยครับพรุ่งนี้เต้นเหนื่อยแน่นอนอย่าลืมทานข้าวกันมานะครับ
นะฮะสะใจอย่างที่นิชคุณพูดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อ่ะต่อไปครับคุณนูยองครับ
คิดถึงจุงเบย จุงเบยคิดถึงจุงเบย
คิดถึงจุงเบ
จุงเบย
ย
นะฮะน่ารักจริงๆอ่ะต่อไปบ้างดีกว่าครับคุณจุนเค
พรุ่งนี้
อ่ะ
พรุ่งนี้ฟ้าจะสดใส
พรุ่งนี้ฟ้าจะสดใส
ฟ้าจะสดใส
야, 7년 만에 새로운 거 하셨다고. 7년 만에 새로운 거 했다고.
นะครับเขาบอกว่าเรียน7년 만에요
네.
เรียนคำใหม่ในรอบ3ปีฮะ
อ่า
นะฮะโอ้พรุ่งนี้มีการพยากรณ์ด้วยว่าพรุ่งนี้ฟ้าจะสดใส
พรุ่งนี้ฟ้าจะสดใสนะ
ก่อนกลับขอเลขแล้วกันนะฮะรู้ดีกัน